สวัสดีครับมาพบมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับช่อง SB. Brahman นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาติดตามพัฒนาการนะครับของน้องแสนงามนะครับในวัย สองเดือนกับอีกประมาณ เกือบยี่สิบวันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ เช่นเคยนะครับน้องแสนงามดู มีสุขภาพแข็งแรงนะครับมัดมัดกล้ามเนื้อเยอะนะครับ แสนงามรอพ่อด้วยลูก จะไปไหนครับ พอดีไม่ได้ เล่นด้วยทุกวันก็เลยดูเหมือนจะ ไม่ค่อยคุ้นชินนะครับอ่ะ โชว์กล้องหน่อยลูกหนูเป็นไงบ้าง อันนี้คือลูกสาว Rudolph แปดห้าหนึ่งนะครับในวัยประมาณสองเดือนกับอีกสิบกว่าวันนะครับ เกินสองเดือนครึ่งมา สองสาม วันนะครับ อันนี้คือน้องแสนงามนะครับเป็นไงครับ อตอนแรกๆดูเล็กนะครับแข้งขาถึงถึงจะเล็กไปนิดนึงแต่ว่าตอนนี้ดู มีมัดกล้ามเนื้อชัดเจนมากนะครับดูเหมือนจะ กล้ามเนื้อดีนะครับแข็งแรงนะครับสมบูรณ์นะครับแข็งแรง แล้วก็เพิ่งขุดเขาไปเมื่อ สิบวันที่แล้วนะครับโดยประมาณ โดยคุณหมอกบจาก เอส จี นะครับ ตอนแรกผมก็ถามคุณหมอว่าเขาจะไม่มีหนอนเจาะเหรอแล้วคุณหมอก็บอกว่า ก็ดูไปก่อนไม่น่าจะมีนะคะอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นอย่างที่คุณหมอบอกจริงๆนะครับก็คือเหมือนจะแห้งไปเลยนะครับ ดีมากเลยนะครับรอบนี้รอบที่แล้วเหมือนเจาะโดยวิธีใช้มีดปาดออกนะครับแล้วก็ มีหนอนเจาะนะครับแต่รอบนี้ สำหรับน้องแสนงามเนี่ย ไม่เป็นนะครับก็คือ หายแล้วนะครับ ซนนะครับเล็มหญ้าเก่งนะครับน้องแสนงาม มัดกล้ามเนื้อกำลังมานะครับอ่าอันนี้เป็น แม่ของเขาเป็น เอฟ สี่ นะครับเป็น ลูกของ ซี วาย ศูนย์ เก้า หก แต่แม่ของเขานี่ไม่ค่อยสวยมากนะครับ แห้งๆนะครับ ลูกออกมาได้สวยขนาดนี้ผมก็พอใจแล้วนะครับถือว่าพ่อเขาให้ ลูกตกลูกที่ค่อนข้างสวยนะครับสำหรับ Rudolph แปดห้าหนึ่งนะครับ ดังนั้นเอาเป็นข้อมูลในการบรีดวัวนะครับถ้าใครสนใจที่จะบรีดวัวโดยใช้ Rudolph แปดห้าหนึ่งเอาเป็นตัวอย่างได้นะครับว่า แม่ไม่ได้สวยมากลูกออกมาจะเป็นประมาณไหนนะครับสำหรับน้องแสนงามผมถือว่าโอเคเลยนะครับตอนแรกๆดูผอมบางมากนะครับแต่พอ อาอายุเริ่มมากขึ้นเนี่ยรู้สึกว่าจะมีมัดกล้ามเนื้อชัดเจนมากขึ้นนะครับ ดูดีเลยครับโอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับ ติดตามพัฒนาการของน้องแสนงามนะครับ ก็ฝากทุกท่านกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะมีกำลังใจในการถ่ายคลิปนะครับถ้าว่างวันไหนก็จะมาถ่ายคลิปให้ดูนะครับ เป็นไงไหมครับน้องแสนงามอ่ะเดินโชว์หน่อยลูก เดินโชว์หน่อยเดินโชว์หน่อย แสนงามเดินโชว์หน่อยลูก สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับติดตาม พัฒนาการของน้องได้ใหม่นะครับในโอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้ผมขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและก็รับชมนะครับ อ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ